ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคุณกำนันเดิน
ตำบลพันดุง
กองขี้กระทาเลยนะคะเนี่ย เป็นเรียกว่าเป็นอ่าสินทรัพย์ของตำบลพันดุงเลยนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดไปต้มมันจะได้เกลือจะกลิดนี่นะกี่ตัน
อัน อัน อันนี้จะได้เกี่ยวประมาณกี่ตันพวกเอง คิดว่าเอาพี่น้องที่เคยต้ม
ประมาณสองตันค่ะ
โน่น่ะสองตัน
อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดตรงนี้เป็นขี้กระทา ถ้าผ่านกระบวนการนะคะ ได้น้ำตรงนี้ออกมาไปต้มนะคะ ก็จะได้เกลือประมาณ 2 ตันเลย 2 ตันนี่คือ 2,000 กิโลนะคะ
สองพันกิโล
กิโลละเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ขายอยู่กิโลละยี่สิบบาท
กิโลละ 20 บาท 2,000คูณ 20 เป็นเท่าไหร่
นี่
หัวที่อะไรนะ
กิโลละยี่สิบบาทนี่ใส่
เป็นเท่าไหร่
ใส่กระเป้ใช่ไหมครับกำนัน
สี่หมื่นบาท
ใช่ถ้าใส่กล่องขนาดนี้ถ้าขีดละยี่สิบ
มีสองตันเนี่ยเราสามารถที่จะต่อยอดได้เป็นหลายตังค์เลยนะคะ
กิโลกิโลละยี่สิบเนี่ย มันใส่ขี้กระเป้ใส่กระเป้ แต่ถ้าใส่ขวดให้สวย
อ่าใส่กระเพ
ผมว่าขายเป็นขีดครับ
ใช่
ถ้าขีดนี่
ใส่เป็นขีด
อ๋อได้ค่ะได้
ขีดก็ขายยี่สิบแล้วเรา
อันนี้
ขีด
จะได้เราจะได้กิโลละสอง
สปาเท้า
สองร้อย
ร้อย
ขายเป็นขีดครับ
ทำเป็นขีดทำแพ็กเกจค่ะเนาะ
ขีดละยี่สิบบาทเกลือจากแผ่นดินพันดุงตรงนี้
น้ำไม่ได้
แล้วถ้าเกิดไปปั๊มคือพูดง่ายๆว่าเพิ่มมูลค่าครับ
นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพันไม้ที่อยู่กับขี้กระทา มีชาขี้กระทาอยู่ตรงนี้ด้วย มีต้น มีต้นต่างๆ นานาได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำเดดซีที่นี่ค่ะ ที่พันดุง รู้ไหมว่าเดดซีคืออะไร
อ่า เอาถ่ายรูปหน่อยรักษาแผลแล้ว
เราจะมีเดดซีที่นี่เป็นทะเลเกลือเดดซีทะเลสาบอยู่ในทะเลเกลือ
ทะเลเกลือครับรักษาแผลแล้ว
เป็นทะเลสาบที่มารักษาสารพัดโรคหายเลย โดยเฉพาะโรคผิวหนัง ส้นเท้าแตกลาย
อ่า
ผิวหน้าหมองคล้ำดำเดดซี เดี๋ยวที่นี่ค่ะเทศบาลพันดุงจะสร้างขึ้นให้ค่ะ
ดีดีไม่ดีเนี่ย เอาเอาเออ
เราอยู่ที่ไหน
ตำบลพันดุง
บนพัน ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อต้นนี้นะคะ
รอตำรวจรอผม
อาจารย์เขาเรียกว่าต้นขี้กระทาค่ะอาจารย์ที่เราดื่มชาค่ะ
แล้วครับ ครับ
นะคะเราสามารถกินได้เลยนะคะ เด็ดกินชิมดู
มี มีคุณสมบัติพิเศษยังไงครับ
อืม คุณสมบัติอาจารย์เห็นเค็มไหมคะ
อ๋อ มันเค็มครับมันที่มันเค็มเพราะอะไรมันดูดเกลือไปไว้ที่ใบครับ
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่รักษาโรคได้ด้วย
อ๋อใช่ครับ
ค่ะ
ก็
สรรพคุณเรียกว่าอ่าสรรพคุณทางยาเป็นอะไรบ้างคะสำหรับชาขี้กระทาตรงนี้เป็นสินค้าของเราด้วยใช่ไหมคะสรรพคุณมีอะไรบ้างเอ่ยชาขี้กระทาของเรา
รักษาเอ่อขับเหงื่อขับปัสสาวะ รักษาโรคความดันเบาหวานค่ะ
ค่ะ เรียกว่าปรับสมดุลได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้ไปใส่ยำใส่ลาบได้เลยนะคะ ในความหนาหนาๆของเขานะคะอาจารย์ ในความหนาเค็มแต่มัน
ไม่ ไม่ต้องใส่น้ำปลาครับ
ใช่เค็มแต่มันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะอาจารย์กิ่งนะคะ กิ่งของเขาเนี่ยแหละค่ะเขาจะเอาไปลอยในบ่อน้ำที่ต้มเกลือ ถ้ากิ่งสดๆเนี่ยนะคะ ถ้าหย่อนลงไปปึ้งใช่ไหมคะ ถ้ากิ่งนี้ไม่จม ถ้ากิ่งนี้ลอยคือเกลือได้แล้วค่ะ
อ๋ออ๋อครับ
มีความเค็มแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคือเรียกว่ามรดกภูมิปัญญาเลยเป็น identity เป็นอัตลักษณ์ของที่นี่เลยที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ถ้าเจาะน้ำลงไปแป๊บดึงก็จะเจอน้ำเค็ม
ออนเค็มแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้เป็นโดมเกลือ เท้าถ้าเกิดว่าใครเปลือยเท้าเนี่ยค่ะจะนุ่มเลยค่ะ
ครับเป็น
รู้สึกว่าย่ำแล้วก็นุ่มเลยค่ะสำหรับเท้าของเรานะคะ
ถ้าเราเอาขี้ตมที่นี่เนี่ยกรองดีๆ ให้สะอาด
ค่ะ
ใส่ตลับ เป็นเหมือนเดดซีมัด
ค่ะเป็นมาร์กเป็นมาร์กหน้าเลย
เป็นเป็น เป็นเป็นเป็นมาร์กหน้าได้ครับ
ค่ะ เรากรองหมายความว่ากรวดนะคะ เอาให้ละเอียดเลยนะคะกรองผ้าขาวบางเลยค่ะ
ครับ คือทำให้ละเอียด
กรองผ้าขาวบางแล้วมันจะเนียนเลยนะคะ ปล่อยให้เขาแห้งแล้วก็จะเป็นโคลนแล้วเป็น
ดูด ดูดสิว ดูดฝ้า
ใช่เขาจะดูดสิวดูดฝ้าอันนี้คือรักษาอย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ แล้วเราสามารถจะเป็นสครับได้ด้วย โดยอาศัยเอาใบตรงนี้นะคะโดยเฉพาะดอกของเขานี่นะคะ มันเป็นผงค่ะ มันเป็นปุยแบบนี้ค่ะนะคะ ซึ่งจะมีความหยาบอยู่ในตัว แล้วก็อ่าสรรพคุณของดอกเขามันเขาดูดพิษไปด้วยนะคะ นี่คือเรียกว่าทุกอย่างใช้ได้หมดเลยค่ะสำหรับต้นขี้กระทาค่ะ
โอ้โห มัน
พบกับ ไทยวิสด้อม ไอเดนทิตี้ เวลเนส พันดุง ขามทะเลสอ เร็ว ๆ นี้.